สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ MESISE นะครับกับผมนิติคุณ ยุกตะนันท์นี้จะมาสอนการทำ dynamic นะครับ การทำกระป๋องนะครับร่วงโดยการกระทบของวัตถุอื่นๆนะครับอันดับแรกผมก็จะสร้างแผ่นขึ้นมานะครับแล้วก็สร้าง กล่องสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อทำเป็นฐานเอาไว้นี่ตั้งนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิด Shading Wireframe ก่อน ต่อจากนั้นนะครับก็จะสร้าง ทรงกระบอกขึ้นมา1อันนะครับ ย่อเล็กนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะสูงกว่านี้หน่อย หรืออาจจะเป็นรูปทรงอื่นๆก็แล้วแต่นะครับแต่นี่ขอเทสเป็นแบบง่ายๆแล้วกัน แล้วกดตัว D ค้างนะครับกดลูกศรแกน Y นี้นะครับกด D ค้างอยู่นะครับแล้วกด C ค้าง แล้วกดเมาส์กลางคลิกนะครับแล้วเลื่อนเมาส์นิดนึง มันก็จะเป็นการเลื่อนจุด pivot นะครับหรือว่า snap กับด้านก้นของมันเสร็จแล้วก็ให้เลือกในเฉพาะในแกน y นะครับกด C ค้างแล้วก็ snap กับพื้นด้านล่าง มันจะได้เป๊ะๆไปเลยนะครับเวลาทำ dynamic จะได้ไม่เกิดปัญหา เสร็จแล้วกด Shift D นะครับดึงออก พอเราได้แล้วนะครับเราก็จะได้ ฐานของตัวทรงกระบอกนี้นะครับ เป็นรูป ก็เป็นอย่างนี้แหละครับแล้วก็อันดับต่อมาก็ duplicate นะครับ กด Shift D นะครับ Shift D ยกขึ้นนะครับยกขึ้นเลยไปก่อนก็ได้แล้วกด C นะครับแล้วกดเมาส์กลางคลิก snap กันปั๊บ แสดงว่าแมปไม่ตรงนะครับ อาจจะเกิดได้ว่าจุดตรงด้านใต้นี่มันไม่สนิทกับก้นมันพอดี ให้กด D ใหม่แล้วเลือกแกนนี้นะครับ แล้วกด C ให้ snap กับแกนพื้นใหม่ เช็คดูดีๆนะครับ นี่ได้ snap พื้นแล้วก็ดีมากครับ แล้วกดแกนนี้นะครับแล้วกด C
มันคงวัด
เสร็จแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาเอาคร่อมกันอย่างนี้นะครับ เอาให้คร่อมกันอย่างนี้นะคืออย่าให้ผิวมันกินกันเข้าไปถ้ากินกันอย่างนี้ถือว่าผิดนะครับเสียทันทีต้องให้ผิวมันชิดกันนะครับชิดกันแนบกัน เนื้อแนบเนื้อเลยนะครับเสร็จแล้วก็กด Ctrl D แล้วกันดึงขึ้นมานะครับ snap ชั้นนี้อีก แล้วก็ดึงคอมนะครับกด Shift D Shift D คือ Duplicate Special นะครับ snap นี้ดึงคอม แล้วกด Shift D Shift D ได้เลย คราวนี้ก็ลบส่วนเกินของสังคมทิ้งไปนะครับ เราก็ได้ กระป๋องนะครับได้กระป๋องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอขยายพื้นก่อนแล้วกันนะครับ พื้นใหญ่ๆก่อน เสร็จแล้วกดวงกลมนะครับ แล้วก็ย่อลงมาเล็กๆนะครับเป็นลูกบอลลูกเล็กๆ ความยาวเป็น200นะครับ แล้วก็กด เลื่อนในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ และกดตัว S นะครับ เพื่อ set keyframe นะครับ สังเกตจะเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ มาที่เฟรมที่30แล้วกันนะครับ เลื่อนมา แล้วก็ดึงแกนนี้ให้ทะลุกล่องไปเลยนะครับ ให้ตกถึงพื้น แต่อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เรื่องแอนิเมชันว่าจะดีหรือไม่ดี เราแค่เป็นตัวอย่างเฉยๆเรามาที่ keyframe ระหว่างกลางที่มันทะลุกล่องเนี่ยนะครับ ยกมันขึ้นหน่อย คือมันต้องโค้งนะครับ โค้ง ตกลงพื้น ปุ้งตกลงมา ผมไม่ทำแอนิเมชันต่อให้ดูนะครับ เพราะขี้เกียจ เอาแค่พอเป็น guideline ก็พอ ต่อจากนั้นนะครับ เราเลือกกระป๋องทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว modify freeze transformation นะครับ แล้วก็ convert ไม่ใช่ center to pivot นะครับ แล้วมาที่dynamic นะครับ กดมาที่คำสั่งว่า active rigid body แล้วใช้นะครับ gravity ด้วยคลิกพร้อมกันเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่ขึ้นนะครับแต่ของผมขึ้นนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อว่า gravity นะครับ gravity แล้วก็กด apply อ่ะก็สร้างแล้วนี่หว่า อ่ะ โอเค เสร็จแล้วก็เลือกโมเดลทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ กดไปที่ passive นะครับ คือวัตถุที่จะเป็นตัวกระทบได้ นะครับ ไปแล้วก็กด เล่นPlay bus ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปัญหานี้เกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เป็นไปได้ว่าตรงตูดนะครับ มีการกินเข้าไปเล็กน้อยกับ เช็คจากมุมซ้ายนะครับ มันกินเข้าไปจริงๆด้วยนะครับ ก็ต้องเลื่อนขึ้นไป วิธีการแก้ง่ายๆนะครับ เลือกทั้งหมดเลยแล้วกด Ctrl G นะครับ สั่งให้อยู่ในกลุ่ม ระยะไอจุด pivot จุดกลุ่มนี้นะครับ ให้มันอยู่ตรงเส้นด้านล่างตรงนี้เล็กๆเนี่ยนะครับ ส่วนเกินของสังคมเนี่ยนะครับ กดแกน Y ขึ้นแล้วกด C snap เส้นนี้ใหม่ มันจะได้เป๊ะๆนะครับ โอเค ลองกด play bus ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับก็ร่วงลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆ โอเค ง่ายนิดเดียวนะครับ คลิปนี้ก็ลองไปพัฒนาประยุกต์ใช้กันดู กับการทำขวดล้มกระป๋องล้ม หรือจะเป็นในงานวัดอะไรหรือเปล่าก็แล้วแต่ นะครับ ยิ่งทำมากยิ่งช้านะครับ คราวนี้เราพูดถึง option ในการทำกันบ้างดีกว่า ปรับ option กันนะครับ กดไปที่ Channel Box นะครับ เลือกRigid Body นะครับ จะชื่ออะไรก็แล้วแต่ ปรับตรงน้ำหนักนะครับ Mass นะครับ ปรับลดจุดลบทิ้งให้หมดเลย กดจุดจุด01คือเนื่องจากกระป๋องมันน้ำหนักเบา ถ้าอยากให้เด้งมากๆนะครับ ปรับจากจุด6เป็น 2 ลองดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ากระป๋องมันเด้งได้ เด้งเป็นลูกยางเลยนะครับ นี่เด้งกับปุ้งปุ้งเกินนะฮะ โอเวอร์มาก ดูว่าอยู่ในอวกาศหรือว่าอะไร อ่ะ ลองดู อ่ะ มันเด้งกันเกินไป เรามาเช็คแบบใหม่นะครับ ให้ bounce มันน้อยลงกว่านี้นะครับ rigid bounce จาก 2 นะครับ เหลือแค่จุด1ก็พอนะครับ ลอง play blast ดูใหม่ มันดูโอเคขึ้นนะครับ คราวนี้ก็ขึ้นกับวัตถุของเรามากกว่าว่าวัตถุของเรานั้นเป็นวัตถุอะไรนะครับ มันจะได้ สมจริงหน่อยนะครับ โดยอาจจะถ่ายจากวิดีโอจริงๆหรืออะไรก็แล้วแต่ คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ติดตามชมได้นะครับกับคลิปต่อๆไปของเว็บ MESISE นะครับ หรือข้องใจสงสัยเรื่องอะไรก็ลองโพสต์ถามดูถ้ามีเวลาผมจะพยายามหาคำตอบให้ ก็วันนี้ก็ขอแต่เพียงเท่านี้ละกัน แล้วเราชมคลิปนักศึกษาฝึกงานต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ